ตอนนี้ขบวน 254 ออกจากสถานีหัวหินแล้วนะครับ มีริ้วขบวนรถดีเซลรางนำเที่ยว 912 สวนประดิพัทธ์ กรุงเทพ เป็นขบวนรถนำเที่ยว อ๋อ ไม่ใช่ครับผม เป็นขบวน 262 นะครับ เป็นริ้วขบวน 262 ธนบุรี กรุงเทพหัวหิน ทำขบวนโดยรถดีเซลรางนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้พูดผิดไปหน่อย อีกฝั่งหนึ่งของสถานีก็จะเห็นรถจักรไอน้ำนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลข 304 นะครับ จอดโชว์ไว้อยู่ที่สถานีหัวหินนะครับ ตอนนี้ขบวน 254 ก็กำลังวิ่งตรงไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปเข้าอุโมงค์เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ขบวน 254 เข้าอุโมงค์เลยนะครับ ตอนนี้ขบวน 254 กำลังลอดอุโมงค์นะครับ ตอนนี้ขบวน 254 ก็ออกมาจากอุโมงค์ของสถานีหัวหินแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้รอลุ้นกันนะครับว่าจะได้เจอช่องบ้านโป่งสเตชันแล้วก็หนองประดุกชาแนลไหมครับ ตอนที่นั่งขบวน 25 มาเจอนะครับ แต่ทักหมดแต่แสงมันจ้าเกินก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ต้องทักให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ